ข้าวกับปลาส้ม อันนี้ปลาส้มไร้ก้าง โอ้ผักเยอะแยะเลย
เดี๋ยวรอมันออกมาก่อน
ไป มากินข้าวด้วยกัน ว้ายเดี๋ยวดูปลาส้มไร้ก้างโอ้
ร้อน
ไม่ไร้ก้างธรรมดา เธอร้อนด้วยโอ้ยว้าย ร้อนร้อน
เอาซ่อม
มีไข่ไหม
ฮะ
เหมือนจะไม่มี
ไม่เหมือนจะไม่มีไข่เลยอ่ะ
ไม่ใช่ฤดูกาล
เอออันนี้โห โหเดี๋ยวลองแงะดู ว้าย อืม
ไม่มี
ไร้ก้างจริงไหม
กลางเป็น
<laughs> ก้างเต็มเลยเขาเขียนว่าส้มไร้ก้างก้างเต็มเลยอืม อืมเปรี้ยวอยู่นะ
มาลูกมา
เปรี้ยวอยู่
ใช่ไหม
เปรี้ยวเปรี้ยว
เขาไม่วางเลย
เปรี้ยวอยู่เปรี้ยวอยู่ แต่ไม่ไร้ก้างแล้วนะดูเด็กก้างเต็มเลย
เปรี้ยวไหม
หลอกลวง
<laughs>
ผักเราก็มีผักปลาร้าเรา
โอ้โห
แม่ใส่ตู้เย็น
อันนี้เป็นข้าวข้างในมันไม่ใช่ปลาส้มไข่อ่ะ
เอ
อืมเป็นไง
อืมพอทอดมาก็กรอบดิ
เอ้ากินอะไรอีกอ่ะ ฮะ อ๋อข้าวเหนียวเย่
ไหลก้าง
ไร้
สุด
โอ
ก้าง
ยอดลูก
เค
ดูก้าง
กินไป
ปลาส้ม
กินข้าวเหนียวก็พี่พีแหละ
เขาขายปลาส้มไร้ก้าง ตักไปปุ๊บก้างปั๊บ
อืมไม่ว่ามันละลายหรือเปล่าถ้ากินเข้าไปมันละลายในปากหรือเปล่า
ไปถึงว่า พอพอกินก้างเข้าไปแล้วก้างละลายเหรอ
ก้าง อืมได้อะ
อืม
แต่
เราลองก็สองสามกลาง
แต่ดูแล้วนี่น่าจะแบบ ไม่ละลายนะน่าจะติดคออยู่
ลองลอง
ว่าจะต้องไปโรงพยาบาลเลยแหละ
ข้าวมันดีไหม
มีกินข้าวยังอะลูก
อืม เหมือนแหนมไหมข้าวมันเหมือนแหนม
ยังไม่ได้กิน
ข้าวไอ้นี่เนาะ
ทำอะไรกิน
เออ
เอาไป
ไหม มันไล่ลูกใช่ไหม
กินข้าวเหนียวน้องกินข้าวเหนียวอยู่
ทำไมไบร์ทชอบแย่งพี่มีนกินตลอดเลยอ่ะ
แล้วพี่พีแบกน้องไง
อืม
เออ
แต่พี่มีนไม่แบ่งน้องไง
<laughs>
พี่พีแบกน้องไง
อืม
หนูรักใครอ่ะ
รักน้องพีและรักน้องมีน
อืม อร่อยอยู่เนาะ
อืม ก็อร่อยอยู่แต่ระวังก้างอ่ะ
ดูทีละนิด
อืม
อืม ข้าวเขาเหมือนไส้กรอกเลยอะ
ข้าวของป้าเหรอ
ใช่
โอ้นี่ก็คือยัดเขายัดข้าวมา
ใช่ใช่อร่อย
อืม
เนาะเหมือนไส้กรอก
เขาใส่ข้าวอะไรข้าวเหนียว
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปปิดก่อน อยาก
ไปดิ โอ้มีผักเยอะเลย โอ้ ก็ดีนะ อืมอันนี้เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวผักอะไรวะเนี่ย
อร่อยอร่อย ผักดองเปล่า
อ๋อ
น้ำผักดอง
แม่ซื้อแบบยังไงมาวะ ทอดกินเนี่ย
อะไรเหรอ
ปลาต้มเนี่ย
เปรี้ยวแล้วไม่ใช่ต้องใช้
ไม่ต้องบีบมะนาว
อืม อืม
อืม อร่อย
อืมดี โอ้ข้าวแน่นเลย เป็นข้าวอะไรอะข้าวเหนียวอ่ะ
ข้าวเหนียว หรือเปล่า
กูเห็นก็เขียนแล้วปลาส้มไร้ก้างเขาขายร้อยห้าสิบสามตัว เดี๋ยวมันก็มีปลาส้มที่เขาขายคู่กันอีก
เก้าสิบบาท
ห้าสิบ
เก้าสิบ
ไม่อันนั้นมีสามตัวที่หนูหยิบมาตอนแรกมันร้อยยี่สิบ หนูก็เลยเอ๊ะ ไปลองปลาส้มไร้ก้างหรือเปล่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทอดอันนั้น
ก็เลย
ที่ร้านซื้อมาเก้าสิบ
แม่ซื้อปลาส้มฟักหรือเปล่า แบบนี้เหรอเป็นตัวเหรอ
เป็นชิ้นๆอืม
อืมอืม นึกออกละ อืมอร่อย
อืมกลิ่นหอมหอมแขกตีขึ้นจมูกโล่งเลย เนี่ย
หวานเนาะ
อืมมันตีแบบตีขึ้นจมูกเลยอะ ดี
ร้อน
ร้อนมันร้อนมาก อุ้ยไร้ก้างอยู่ดูเลย
ไหน
ไร้ก้างเล็ก
อ๋อ พี่อาจจะตีความหมายของคำว่าไร้ก้างผิด
แบบไหน
เขาอาจจะเป็นแบบ
ไร้ก้างเล็กๆฝอยฝอย
ไร้ <laughs> ไร้ก้างน้อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
หรือว่าใส่แพ็กเกจผิดหรือเปล่า
เออ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอาจจะเป็นก้างใหญ่ๆให้เราแบบกินง่าย อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้
กินข้าวเหนียวละ
อย่าพายดูได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดี กรอบเลย